กรุงกัวลาลัมเปอร์เป็นเมืองหลวงของมาเลเซียมาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ศูนย์กลางการบริหารราชการของมาเลเซียจึงได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองปุตราจายา ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นเมืองหลวงด้านการบริหารราชการแผ่นดินของมาเลเซีย ขณะที่เมืองหลวงด้านเศรษฐกิจการค้าและการเงินยังคงอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์เช่นเดิม โครงการสร้างเมืองศูนย์ราชการแห่งใหม่ของมาเลเซียเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งรัฐบาลของดอกเตอร์มหาธีร์ โมฮัมหมัดได้เสนอให้ย้ายศูนย์ราชการไปอยู่รวมกันที่เมืองแห่งใหม่ เพื่อความสะดวกในการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหาร และการประสานงานระหว่างกระทรวงต่างๆ โดยกำหนดว่าที่ตั้งของเมืองศูนย์ราชการแห่งใหม่จะต้องอยู่ระหว่างกรุงกัวลาลัมเปอร์ และท่าอากาศยานนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ เพื่อความสะดวกในการเดินทางของข้าราชการ รัฐบาลกลางได้เจรจาซื้อที่ดินเขตปารังเบซาจากรัฐสลังงอ และเริ่มการก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยกำหนดให้โครงการเสร็จสิ้นภายใน สิบห้า ปี และใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท นับเป็นการก่อสร้างที่มีมูลค่าสูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน รัฐบาลมาเลเซียได้ประกาศให้ปุตราจายาเป็นเมืองศูนย์กลางการบริหารราชการแผ่นดินแห่งใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และประกาศให้เป็นเขตปกครองพิเศษภายใต้รัฐบาลกลางในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หน่วยงานต่างๆของรัฐบาลมาเลเซียเกือบทั้งหมดได้ย้ายมาอยู่ปุตราจายาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยกเว้นกระทรวงสารสนเทศและการสื่อสารและวัฒนธรรมที่ยังคงตั้งอยู่ในกัวลาลัมเปอร์ เนื่องจากไม่สะดวกที่จะเคลื่อนย้ายอุปกรณ์และฐานข้อมูลที่กระทรวงดูแลรับผิดชอบอยู่ ปุตราจายามีพื้นที่กว่า สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ไร่ อยู่ห่างจากกัวลาลัมเปอร์ ยี่สิบห้า กิโลเมตร และห่างจากท่าอากาศยาน ยี่สิบ กิโลเมตร เมืองปุตราจายานอกจากจะได้รับการออกแบบให้กระทรวงต่างๆตั้งอยู่ใกล้กัน เพื่อความสะดวกในการประสานงานแล้ว ก็ยังกำหนดให้เป็นเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยสร้างระบบการสื่อสารของราชการบนเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อลดการใช้เอกสารที่พิมพ์ลงบนกระดาษ และกำหนดให้มีพื้นที่สีเขียว เช่นสวนหย่อมปลูกต้นไม้ กระจายอยู่ทั่วเมือง โดยคิดเป็นพื้นที่ร้อยละ สามสิบแปด ของเมือง ขณะเดียวกันก็มีพื้นที่สำหรับให้เอกชนประกอบการธุรกิจ และมีเขตที่อยู่อาศัยสำหรับข้าราชการและครอบครัว ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ประมาณ หกหมื่นแปดพัน คน